เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่ สภาประชาชน สะพานชมัยมรุเชษฐ์ ข้างทำเนียบรัฐบาลนะ เวทีที่ มวลชนคนดีเรามาล้อมรวมพลังกัน นะ ก่อบ้านกู้เมือง นะจากพลังชั่วของคนชั่ว นะช่วยกันปราบพลังชั่วของคนชั่ว นะช่วยกันสร้างสรรค์พลังดีของคนดีส่งเสริมพลังดีของคนดี ให้ได้ทำประโยชน์ นะต่อสังคมประเทศชาติ ด้วยอริยธรรมนะไปเป็นลำดับลำดับนะ ด้วยพลัง นะหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส นะด้วยอริยธรรมไปเป็นลำดับ นะ แล้วก็ทำการ บำเพ็ญความดีตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ นะในการติคมประนามประจาน นะลงโทษคนชั่ว นะทางกฎหมายทางกฎสังคม นะ แล้วก็ส่งเสริมคนดีในแง่เชิงต่างๆนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพลังชั่วจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆนะ พลังดีก็จะชนะไปเรื่อยๆ นะดังที่เหตุการณ์ที่ปรากฏมาเป็นลำดับลำดับนะพลังชั่วก็พ่ายแพ้ไปเป็นลำดับ นะพลังดีก็ชนะมาเป็นลำดับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในวันที่ นะ 22นะพฤษภา68เนาะเมื่อวานนี้ก็ นะ ศาล ปกครองสูงสุด นะท่านก็ได้ตัดสิน คดี จำนำข้าวของ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ ให้คุณยิ่งลักษณ์นั้นชดใช้ เงิน จากกรณี ทุจริตจำนำข้าว ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นกว่าหมื่นล้าน นะ ซึ่ง เราจะเห็นว่าความพลิกผันเนี่ยพลิกนะจากสถานการณ์ที่ เดิมทีแล้วก็ ศาลปกครองชั้นต้น ก็ ยกคำร้อง ของกระทรวงการคลังนะให้ คุณยิ่งลักษณ์นั้นจ่ายเงิน 35,000 ล้าน กว่า 35,000 ล้าน นะก็ยกคำร้อง แต่ว่าวิบากก็ไล่ล่ามาเรื่อยๆนะพลังความดีของคนดีก็ทำไปเรื่อยๆส่วนคนชั่วก็ทำชั่วไปเรื่อยๆสุดท้ายวิบากร้ายของคนชั่วก็ออกฤทธิ์นะวิบากดีของคนดีก็ออกฤทธิ์ นะก็ไป นะทำให้เกิดสภาพที่ ศาลปกครองสูงสุดนั้นตัดสินให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เงินให้กับประเทศไทยกว่าหมื่นล้านนี่ก็คือชัยชนะของคนดีนะ ชัยชนะของคนดีชัยชนะของประเทศไทย เราจะได้เห็นชัยชนะนี้ไปเป็นลำดับลำดับนะ แล้วก็ยังจะมีชัยชนะอย่างอื่นๆที่คนชั่วจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆนี่เป็นความพ่ายแพ้ของคนชั่ว เป็นชัยชนะของคนดี นะ ไปเป็นลำดับลำดับยังจะมี ชัยชนะของคนดีที่เพิ่มขึ้น ความพ่ายแพ้ของคนชั่วที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะ จากวันนี้ไปมันจะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะ นะคนดีมีปัญญา นะช่วยกันคนละไม้คนละมือทำในสิ่งที่ถูกต้องกันต่อไป นะทำในสิ่งที่ถูกต้องที่เราทำกันมานี่แหละร่วมไม้ร่วมมือกันมานี่แหละยิ่งถ้าท่านใดเพิ่มคุณภาพแห่งความดีคุณภาพของอารยธรรมขึ้นไปเรื่อยๆก็ ยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะในการนำชัยชนะมาสู่ประเทศไทยของเรา นำความอยู่เย็นเป็นสุขมาสู่ประเทศไทยของเรา ตอนนี้ มันได้เวลาที่เหมาะควรแล้ว นะที่เราจะต้อง ก่อบ้านกู้เมืองกัน นะจาก นะความ เรียกว่าความหายนะ นะของคนชั่ว นะของระบอบทักษิณที่ นะ ทำลายชาติศาสตร์กษัตริย์และความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนจน โอ้ปี้ป่นไปหมดแล้วนะ เราก็มาช่วยกัน นะกอบกู้ชาติศาสตร์กษัตริย์และ ความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนด้วย อริยธรรม นะ อาจารย์มีความมั่นใจนะว่ามันเป็นอื่นไปไม่ได้ นะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกนอกจาก ชัยชนะของคนดี ที่มีอริยธรรม และความพ่ายแพ้ของคนชั่ว <coughs> ที่ ก่อหายนะธรรมไปเรื่อยๆ <coughs> คนชั่วเขาก็สร้าง หายนะธรรมไปเรื่อยๆเราก็สร้างอริยธรรมไปเรื่อยๆ หายนะธรรมนั้นก็นำความเลวร้ายความพ่ายแพ้มาสู่คนชั่ว ส่วนอริยธรรมนั้นก็นำความอยู่เย็นเป็นสุขนำชัยชนะมาสู่คนดีไปเป็นลำดับลำดับนะ ดังที่ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่73นะและ74เนี่ยมาดูข้อที่73เนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะของคนชั่วที่ทำชั่วไปเรื่อยๆนั้นผลจะเป็นอย่างไรนะ มาดูพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่73นะพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นคือสิ่งเลวร้ายที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น สิ่งเลวร้ายความพ่ายแพ้ที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปคือสภาพดีๆที่เกิดขึ้นก็เสื่อมไป อันนี้ ก็คือสรุปคือสภาพดีๆ เสื่อมไปสภาพร้ายๆเกิดขึ้น เหมือนการประกอบอกุศลธรรมเนืองๆคือการทำชั่วบ่อยๆ นะ ไม่ประกอบอกุศลธรรมเนืองๆนะไม่ประกอบกุศลความดีบ่อยๆก็คือไม่ทำความดีบ่อยๆ นะ ดูกระภิกษุทั้งหลายเพราะการประกอบอกุศลธรรมเนืองๆนะเพราะการทำชั่ว บ่อยๆเพราะการไม่ประกอบ กุศลธรรมเนืองๆการไม่ทำความดีบ่อยๆ อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นนะสิ่งเลวร้ายความพ่ายแพ้ที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปนะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนั้นก็จะเสื่อมไป นะแต่สิ่งเลวร้ายที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น นะเพราะไม่ทำความดีบ่อยๆแต่ทำความชั่วบ่อยๆนะ นี่ก็สังเกตได้เนี่ย นะในระบอบทักษิณนี่เขา ดูแล้วในภาพรวมเราจะเห็นว่าเขา ไม่ได้ทำความดีบ่อยๆหรอกแต่ที่เขาทำบ่อยๆคืออะไรคือความชั่วใช่ไหมเขาทำความชั่วบ่อยๆเขาไม่ได้ทำความดีบ่อยๆนะเขาทำความชั่วบ่อยๆเนี่ยขนาดศาลตัดสินให้เขาแพ้นะใช่ไหมให้เขาชดใช้เงินเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกรณีโกงจำนำข้าวนี่แหละนะ ทุจริตจำนำข้าวโกงจำนำข้าวเนี่ยโอ้ยเสียหายจริงๆกว่า 500,000 ล้าน นะภาษีของคนไทยกว่า 500,000 ล้านที่เสียหายไป ศาลก็ตัดสินให้เขา กรณีของเขาต้องชดใช้นะกว่าหมื่นล้านนะ แล้วเป็นไงเขา ทำความดีเพิ่มไหม ฮะ ทำความดีเพิ่มหรือทำความชั่วเพิ่ม ทำความชั่วเพิ่มใช่ไหมเขายังมาปฏิเสธว่าเอ้ยตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหม มาโอดครวญว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเรายังไปโทษคนอื่นอีกว่า ไม่ให้ความยุติธรรมกับเขา แบบนี้นี่แสดงว่าไม่ได้ทำความดีเพิ่มเลยแต่ทำความชั่วเพิ่มใช่ไหม แบบนี้ทำความชั่วเพิ่ม นะพี่น้องว่าโทษที่เขาจะได้รับนั้นมันจะเบาลงหรือว่าแรงขึ้น แรงขึ้นกว่านี้อีกใช่ไหม โทษที่เขาได้รับนะโดยสัจธรรมจะแรงกว่านี้นะไม่ได้เบาลงเลยนะ มีแต่จะหนักขึ้น นะมีแต่จะหนักขึ้น โอ้แทนที่เขาจะชื่นชมศาลนะชื่นชมศาลชื่นชมคนดีในประเทศไทยว่าโอ้นี่ขนาดนะหลานเขามาเป็นนายกนะ เป็นผู้นำในการบริหาร ในรัฐสภานะ เป็นผู้นำในการบริหารในสภาเนี่ยโอ้โห ศาลก็ยังตัดสิน นะลงโทษเขานี่ถือว่าโอ้โหประเทศไทยมีความยุติธรรมมากเลยใช่ไหมแทนที่เขาจะชื่นชมใช่ไหมอันนี้กลับมาตำหนินะกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม โอ้ แล้วเขาก็พูดด้วยนะว่าท่านนายกที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วใครจะได้รับความยุติธรรมเขาว่างั้นนะ ความจริงเขาไม่เข้าใจความยุติธรรมจริงๆนะ เขาไม่เข้าใจ นะแต่ก็เราก็ต้องเข้าใจเขา นะถ้าเขาไม่เข้าใจก็แปลว่าเขาไม่เข้าใจ ใช่ไหมเขาไม่เข้าใจก็แปลว่าเขาโง่ใช่ไหม นั่นแหละนะมันก็ต้องเห็นใจเขานะ ใช่ไหมอาจารย์ก็พอเข้าใจนะว่าเขาไม่เข้าใจ ถ้าเขาฉลาดเขาก็ต้องเข้าใจใช่ไหม เราก็ต้องเข้าใจเขานะเขาโง่นะ เขาโง่ก็ต้องรับทุกข์ต่อไปใช่ไหม ต้องรับทุกข์รับโทษต่อไปแล้วก็รับทุกข์รับโทษยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้น นะจริงๆคำว่านะ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยจริงๆเขาได้รับความยุติธรรมแล้วนะไม่ใช่ไม่ได้รับนะ ความยุติธรรมนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในการระงับอธิกรณ์7นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าความยุติธรรมก็คือคนทำชั่วเนี่ย คนทำชั่วคนทุจริตคนคดโกงคนข่มเหงคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นต้องได้รับการลงโทษใช่ไหม ก็นี่ไงความยุติธรรมนะคุณได้แล้ว ได้แล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองได้อีก ก็ตัวเองทำชั่วแล้วได้รับการลงโทษนะถูกต้องแล้วใช่ไหมได้รับความยุติธรรมแล้วใช่ไหม นั่นแหละถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าคุณทำชั่วแล้วไม่ได้รับการลงโทษนี่สิแสดงว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมใช่ไหม อันนั้นมันเป็นความอยุติธรรมใช่ไหม ได้รับความยุติธรรมแล้วยังไม่ดีใจอีกน่าจะดีใจโอ้เราได้รับการลงโทษแล้วดีจังเลยเวรกรรมจะได้หมดสักที นะจะได้เป็นตัวอย่างของคนในสังคมประเทศชาติใช่ไหมว่าทำชั่วต้องได้รับโทษแบบนี้แหละใช่ไหม แทนที่จะดีใจคุณยิ่งลักษณ์มันน่าจะฉลอง7 วัน 7 คืนนะโอ้ใช่ไหม ฉลอง7 วัน 7 คืน 7 เดือน 7 ปีเลยใช่ไหม มันต้องฉลองเลยเย้ ได้รับโทษแล้วนะได้รับความยุติธรรมแล้วประเทศไทยเรายุติธรรมจริงๆเลยใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนี้สิใช่ไหม มันต้องยินดีสิทำไมไปทุกข์อะไรไปโอดครวญอะไรต้องยินดีสิ นะทำชั่วแล้วได้รับผลร้ายเนี่ยมันต้องยินดีคนเรามันไปยินร้ายยังไงนะมันต้องยินดี ถูกต้องแล้วนะตัวเองจะได้เข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้วก็จะได้ไม่ต้องทำชั่วอีกใช่ไหมคนอื่นก็จะได้ไม่เอาแบบอย่างตามด้วยใช่ไหม นี่แหละความยุติธรรมนะยุติด้วยธรรมนั่นเป็นอย่างนี้ คนชั่วนะต้องได้รับการลงโทษ คนดีนั้นต้องได้รับการส่งเสริมให้ทำสิ่งที่ดีต่อไปใช่ไหม นี่แหละกระบวนการยุติธรรมเป็นเช่นนี้ถูกต้องแล้ว นะดีนะเนี่ยที่ศาลเนี่ยท่านตัดสินตอนหลานตัวเองน่ะเป็นนายกนะเนี่ยถ้าตัดสินตอนคนอื่นเป็นนายกก็จะหาว่ากลั่นแกล้งใช่ไหม นี่หาว่ากลั่นแกล้งนั่นน่ะยังดีเนี่ยแล้วจะไปหาว่าใครกลั่นแกล้งล่ะหาว่าหลานตัวเองกลั่นแกล้งตัวเองอย่างนั้นเหรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมหลานตัวเองยังไปหาตัวเองอยู่เลยใช่ไหม ยังเห็นอกเห็นใจอยู่เลยใช่ไหม จะว่าหลานกลั่นแกล้งก็ไม่ได้นะหลานก็ไม่ได้กลั่นแกล้งนะใช่ไหมแถมเป็นผู้นำในการบริหารด้วยเป็นนายกอ่ะใช่ไหม วิบากกรรมนี่ก็ช่างแหม จัดสรรเวลาพอเหมาะพอเจาะจริงๆเลยเนาะแบบนี้นี่จะไปโอดครวญอย่างไรอย่างไรจะไปแก้ตัวอย่างไรอย่างไรก็แก้ตัวไม่ขึ้นเลยใช่ไหม แก้ตัวไม่ขึ้น แก้ตัวไม่ขึ้นเลยนะโอ้โหมันซวยอะไรขนาดนั้นนะ มันซวยสุดๆเลยนะวิบากร้ายนี่เขาเล่นงานเอาแบบซวยสุดๆเล่นงานแบบสุดๆเลยแทนที่จะเล่นงานตอนคนอื่นบริหารนะ ตอนคนอื่นบริหารประเทศในสภาน่ะอยู่ในสภาบริหารประเทศ กลับมาเล่นงานตอนหลานตัวเองบริหารประเทศแบบนี้จุกปากจุกคอเลยใช่ไหมพูดไม่ออกเลยใช่ไหมพูดออกก็ไม่มีฤทธิ์ใช่ไหม แบบนี้คุณไม่มีฤทธิ์หรอก นอกจากมีหลานตัวเองนะกำลังเป็นหัวหน้าในการบริหารประเทศอยู่ใช่ไหมพรรคของ ที่ตัวเองสนับสนุนอยู่ก็เป็นแกนนำในการบริหารประเทศใช่ไหม แล้วก็มีสทรครอบงำอยู่ด้วยใช่ไหม มีคุณทักษิณ ตอนนี้เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าคุณทักษิณครอบงำอยู่ใช่ไหม ก็เรียกว่ามาทั้งพ่อทั้งลูกใช่ไหมทั้งพ่อทั้งลูกนะทั้งคุณทักษิณทั้งลูกก็ร่วมกันบริหารอยู่นะอย่างนี้เป็นต้น ใช่หรือไม่นะก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคนเขาก็รู้กันอย่างนั้นใช่ไหม แล้วจะมาบอกว่าถูกรังแกเนี่ยมันไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกนะ อันนี้มันเป็นโอ้โหสัจธรรมนี่เอาแบบสุดๆเลยนะอาจารย์ดูเขานี่ วิบากร้ายนี่เอาแบบ พูดไปก็ไม่มีน้ำหนักพูดไม่ได้หรือพูดได้ก็ไม่มีน้ำหนักตอนนี้พูดไปพูดไปไม่มีน้ำหนักเลยนะแล้วก็จะไม่มีมวลชนโอ้โหมหาศาลเนี่ยออกมาช่วยปกป้องเขาอีกแล้วใช่ไหม เพราะมวลชนเข้าใจแล้วมวลชนเข้าใจแล้วนะเขาไม่ออกมาปกป้องหรอกนะมีแต่พวกเลวๆตอแหลตอแหลเล็กน้อยเท่านั้นที่ออกมาปกป้องตอนนี้ใช่ไหม นายแบกนางแบกนี่ก็เขาก็ถูกครับลูกพี่ดีครับเจ้านายต่อไปนั่นแหละแต่ก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีน้ำยาอะไรใช่ไหม ไม่มีหรอกก็รู้กันทั้งประเทศแล้วก็รู้กันทั้งโลกแล้วไม่มีน้ำยาไม่มีน้ำหนักอะไรหรอกนะ อาจารย์กำลังดูต่อไปว่าวิบากร้ายนี่จะจัดการกับคุณทักษิณและก็คณะนี่นะ จะจัดการตอนคุณอุ๊งอิ๊งนี่เป็นนายกอยู่หรือเปล่า นะถ้าจัดการตอนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอยู่เนี่ยพูดไม่ออกเลยใช่ไหม ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม จะพูดไม่ออกเลยนะว่าถูกรังแกนะจริงๆนะ ถ้าวิบากร้ายซัดช่วงนี้นี่นะ ซัดช่วงนี้เนี่ยโอ้โห พูดไม่ออกเลยว่าถูกรังแก คุณจะพูดออกยังไงก็ลูกคุณเองอ่ะใช่ไหมเป็นคนนะเป็นหัวหน้าในการบริหารประเทศอยู่เป็นนายกอยู่คุณจะไปพูดว่าถูกรังแกยังไงใช่ไหม พูดไม่ออกหรอกพูดไปก็ไม่มีน้ำหนัก อาจารย์สงสัยอยู่นะเนี่ยว่าวิบากร้ายนี่นะเขาจะซัดเอาตอนคุณอุ๊งอิ๊งยังบริหารอยู่นี่แหละนะยังเป็นหัวหน้าบริหารประเทศอยู่นี่แหละ นะเป็นนายกอยู่นี่แหละ นะแล้วค่อยไปซัดคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนสุดท้ายจะได้พูดไม่ออกใช่ไหม <laughs> เขาก็ วิบากลายก็เลี้ยงไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งลงจากตำแหน่งอยู่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอซัดพ่อให้เรียบร้อยก่อน <laughs> ขอซัดลูกน้องทั้งหลายคนเลวทั้งหลายที่ร่วมกันให้เรียบร้อยก่อนพวกข้าราชการทั้งหลายพวกนักการเมืองทั้งหลายที่เสริมหนุนกันอยู่ขอซัดให้เรียบร้อยก่อนพวกนี้จะได้ไม่ต้องโอดครวญว่าถูกรังแกใช่ไหม วิบากร้ายคงจะทำอย่างนั้นนะคาดว่าอย่างนั้นนะเสร็จแล้วก็ซัดอุ๊งอิ๊งคนสุดท้าย <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอย่างนั้นหรือเปล่านะเราไม่รู้สิวิบากร้ายใครจะไปรู้ว่าท่านจะออกฤทธิ์ตอนไหนอะวิบากร้ายแต่ก็ไปเรื่อยไปเรื่อยวิบากร้ายนี่ถ้ากระดลใจคนนั้นคนนี้นะให้ทำงานให้ทำหน้าที่ลงโทษคนชั่วให้ทำหน้าที่ส่งเสริมคนดีเนี่ยท่านจะออกฤทธิ์ตอนไหนไม่รู้เลยนะอย่างในสมัยอดีตกาลนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อะนะตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านก็เล่าว่าตอนนั้นนะพระเทวทัตนะพระเทวทัตครองเมืองอีกนะตอนนั้นนะ พระเทวทัตก็ครองเมืองแล้วต้องการที่จะ แกล้งพระโพธิสัตว์ต้องการที่จะทำร้ายพระโพธิสัตว์นะ ซึ่งเป็นคนทำดีต่อในบ้านในเมืองตอนนั้นเทวทัตก็เป็นกษัตริย์ สั่งประหารเลยใส่ร้ายแล้วก็สั่งประหารเลยนะโอ้พวกทหารอะไรก็ต้องเอามาประหารสิเข้าลานประหารเลยอ่ะเข้าลานประหารเลย นะเสร็จแล้วก็เพชฌฆาตเงื้อดาบเลยนะจะฟันแล้วนะจะฟันลงไปแล้วเราเงื้อจะฟันลงไปแล้ว วิบากร้ายของเทวทัต วิบากร้ายของพระเทวทัต แล้วก็วิบากดีของพระโพธิสัตว์ไปดลใจท่านอดีตชาติของท่านอรุณุทธะ โอ้โหทนไม่ได้ที่จะให้คนดีถูกทำร้ายคนดีที่ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยถูกทำร้ายทนไม่ได้ นะ แล้วจะให้คนชั่วมาทำลายคนดีนี่ไม่ได้ ทนไม่ได้ไปดลใจอดีตชาติของท่านอรุณุทธะซึ่งก็เป็นทหารเอกอยู่ในนั้นแหละนะเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ใกล้ๆเทวทัตนั่นแหละ <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ใกล้ๆเทวทัตก็เป็นอามาตย์อยู่ในนั้นเป็นทหารอยู่ในนั้นนะ โอ้ทนไม่ไหวเป็นไงนะดึงพระโพธิสัตว์ออกมาฟับเลยนะต้องดันเทวทัตเข้าไปแทนเลยนะฟับเลยเบรกก็ไม่ทันไอ้เพชฌฆาตประหารลงไปลงดาบลงไปแล้วนะเบรกไม่ทันเลยนะสับชุบเทวทัตตายเลยใช่ไหม เรียบร้อยเลยเทวทัตตายเลยนะโอ้วิบากร้ายไปพลิกเอาอย่างนี้เลยฟับอย่างนี้เลยนะเทวทัตตายเลยท่านเขาก็นะ พากันนะเชิญท่านภาษาบ้านๆเลยก็เชิญท่านของบ้านของเมืองนะเชิญพระโพธิสัตว์ของบ้านของเมืองเพราะว่านะท่านเป็นคนดีนะก็ ประสานท่านขอให้ท่านนั้นครองบ้านครองเมือง นะอย่างนี้เป็นต้นพูดภาษาบ้านๆนะก็ได้ครองบ้านครองเมืองไปให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขไปเห็นไหมวิบากดีร้ายนี่เราก็ไม่รู้เขาจะออกฤทธิ์แบบไหนตอนไหนยังไงนะโอ้โหแต่คล้ายๆกันเลยนะรอบนี้นี่คล้ายๆกันเลยเนี่ยนี่ระบอบทักษิณก็กำลังโอ้โห สับกระบวนการยุติธรรมของไทยเลยใช่ไหมให้เป็นชิ้นๆเลยใช่ไหมกำลังสับให้เป็นชิ้นๆเลยนะกำลังประหารให้พินาศเลยนะจะทำลายกระบวนการยุติธรรมให้พินาศเลยจะครอบงำกระบวนการยุติธรรมโอ้จะเอารัดเอาเปรียบจะข่มเหงคนไทยโดยที่ทำผิดอะไรก็ไม่ต้องรับผิดนะ จะทำลายกระบวนการยุติธรรมให้พินาศเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะโอ้โหแล้วเงื้อดาบฟันเลยเนี่ยนะ สั่งเพชฌฆาตเงื้อดาบฟันเลยเสร็จแล้วเป็นไงโอ้นะวิบากร้ายของระบอบทักษิณ แล้ววิบากดีของคนไทยก็เป็นไงไปยืมไปดึงไปดนศาล <laughs> นะศาลผู้ทำหน้าที่นะว่าโอ้ จะประหารกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยไม่ได้หรอกนะ คนดีในประเทศไทยสิ่งดีในประเทศไทยนี่เป็นไงมันจะพินาศแล้วนะนี่สิ่งดีในประเทศไทยจะพินาศเลย กระบวนการยุติธรรมจะพินาศ สิ่งดีจะพินาศสิ่งร้ายจะเกิดขึ้นเลย ศาลท่านก็โอ้โหไม่ไหวทนไม่ได้ที่กระบวนการยุติธรรมที่ถูกทำลายเป็นไงดึงกระบวนการยุติธรรมออกเลยใช่ไหมดึงยิ่งลักษณ์เข้าไปแทนเลยใช่ไหม <laughs> ดันยิ่งลักษณ์เข้าไปแทนสับชุบหมื่นล้าน <laughs> ปั๊บเลยนะเรียบร้อยเลยประหารหมื่นล้านกว่าหมื่นล้านเลยเนี่ยนะก็ถูกประหารไป นะนี่แหละถูกประหารไปหมื่น กว่าหมื่นล้านอย่างนี้เป็นต้นนะนี่เห็นไหม